สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกผู้ทุกคน พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งงานพุทธาภิเษก งานสมโภชพระ อยู่บ้านหนองสะโน
เฮ็ดเทียนนะ
นี่งานสมโภชพระฉลองศาลาใหม่เพิ่น เพิ่นว่า หาเงินทุนสร้างเพิ่ม เพิ่นว่า เฮ็ดผ้าป่านำบ่
แม่นแหละ มาใส่ไม้
หรือว่าทอดผ้าป่านำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
14 15 อัน
สบายดีพี่น้องป้าลุงก่อน พาลูกสาวลูกชายมาเบิ่งครับบอส อุ้ย อะไรวะนั่นน่ะ พาไปเบิ่งทางใน เบิ่งในเนาะพี่น้องเนาะ
เวลาอาตมาเอิ้นชื่อเอิ้นเสียงแล้วก็ให้เป็นกะเกียมเข้าสถานที่ไผมันโลด เพราะว่าข้อยได้หมายไว้เบิดแล้ว เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเทียนไซ มีแต่อ่านชื่อเอาโลดแหละ
บริเวณรอบ
ได้หมายใส่เบิดแล้วในเทียนแต่ละ
บริเวณรอบทางด้านนอก
ไปหาไม้ ไม้อันนี้นะ เฮ็ดคือไม้หีบไม้หยังนี่ก็ได้ เข้าใจ
ไปแล้วจังเอาลูก ไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งไปชมก่อน
เวลาเพิ่นสิไต้เทียนไซแล้วก็เพิ่นจูด
อยู่หน้าวัดหน้าว่าเพิ่นก็ขายสิ่งของเนาะ และก็สมโภช
หมากเป้งก็มีบ่ หมากเป้งให้เพิ่นบูชงบูชา
มีพระพุทธรูปเต็ม มีเทียน
เข้าสมโภชสมโภชจังซี่
เทียนสมโภชเพิ่น
ขันห้า
ยังบ่ทันได้มีหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ตอนแลงแล้ว ตอนมืดตอนค่ำ
บูชา หรือว่าไปวางหม่องสถานที่แผนกรับผิดชอบ
คนมาร่วม
ป้องกันบ่
งาน
อันนี้ก็
ในงานสมโภชพระเนาะ
หรือว่าสิไปวาง
ได้ส่ำใด
หม่องแผนกป้องกัน มันสิขายปี้แล้วก็สิมีขันหมากเป้งหรือว่าขันห้า
ได้ยินแต่เสียงย่าจ้อยเพิ่นเนาะ
มีแต่ว่าไปกะเกียมเอาโต๊ะเอาตั่งไปวางไว้พุ้นโลด แล้วก็สมมุติว่ารถเข้ามาแล้วก็โบกเข้าไปพุ้น
ยังบ่มีหยังมากมาย
มันจั่งบ่ซักซ้าเสียเวลาเนาะ อันนี้ก็มอบให้เป็นแผนกรับผิดชอบป้องกัน แผนกปี้รถนั่นแหละ
ยังบ่ทันสำเร็จเสร็จ
กะเกียมไว้โลด เป็นผายมุงของมุงคุณหยัง นิ่งใส่รถเพิ่น สมมุติเพิ่นเอารถมา เพิ่นก็อยากสูตรสมโภชสมโภชนำ
ยังขาดด้านบนเนาะพี่น้อง
อันนี้ก็กะเกียมไว้ บ่แม่นเจ้ากี้เจ้าการเด้อ อันนี้บอก เจ้าได้บ่ฮู้เด้
อ่ะ ไปไหว้พระปะ อ่ะ ถอดชูด ถอดชูด ถอดหมวกเนาะ หำมันก็เต้นตองๆ นะครับ เอาเบิ่งพิธีพี่น้อง งานสมโภช งานสมโภชพระเพิ่นเนาะ อันนี้เนาะ
ยืมอันนั้น ยืมอยู่ในน่ะ
มากราบพระเนาะพี่น้อง มากราบพระแล้วก็สิพาเบิ่งพาชมบริเวณรอบข้างในแล้วก็ด้านนอกเนาะพี่น้องนะ พากันย่าง บอสเอ้ย พอแล้วลูก อย่าลืมเกิบเด้อ โอ้โห พญานาค มาเบิ่งพญานาค พญานาคปั้น ฝีมือเพิ่นปั้น โอ้ บัตรเติมเงินไผน้อนี่
พญานาค
เออ พญานาคบ่ ยังบ่ทันได้สำเร็จเสร็จสิ้น
มันได้อยู่ทางน่ะ
ใช่ลูก
อยู่น่ะ
เออ นั่นบ่ เออ สร้างใหม่ สร้างใหม่บ่ทันแล้วเนาะพี่น้อง จักปั้นมาจักปีบ่ 3 4 5 ปีบ่นี่ นี่ ศาลาหอกอง หอระฆัง มาเบิ่งมาชม นี่ฉลองพระพุทธรูปใหม่ นี่ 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 พระพุทธรูปปั้นไว้เนาะนี่ งานฝีมือไผเด้
และก็
สร้าง
อันนั้นเด้อ บอกต้นญาติโยมเทียน เวียนหัวตาคิง ตาที่ว่าเพิ่นแห่
มาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ละเฮือน แต่ละคน เฮือนหนึ่งคน และให้ไปร่วมกันอยู่เทิงคน ไปร่วมกันอยู่เทิง
มีจักองค์นะ สอง สี่ หก เจ็ดองค์ เจ็ดปาง เรียกเจ็ดปาง พระพุทธรูปเจ็ดปางเพิ่นว่า
เป็นหยัง ไปอันนั้น
อันไหนลูก
ไปหน้าเพื่อนน่ะ
แม่นบ่ กุฏิ
เพื่อนไผน่ะ
เอ้ กุฏิยาคู เอ้ ผู้สร้าง มาเบิ่งรอบนอก โอ้ มีพระแม่ธรณี ບໍລິເວນຮອບສາລາເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຮ ເພິ່ນວ່າ ມີພະແມ່ທໍລະນີ. ໂອ້ ທາງໂນ້ນກໍຊິກເກັນ ຊິກເກັນກໍຫຼາຍ. ຊິກເກັນຫຼາຍບໍ່ລູກ? ມາເບິ່ງບໍລິເວນຮອບນອກ ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີຫຍັງມາກມາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕົກຍາມແລງມາ. ຄັນຍາມແລງນີ້ກະຄົນເພິ່ນມາຮ່ວມງານກໍຊິຫຼາຍແດ່ເນາະ. ທາງນີ້ຈະພາກັນກິນຫຍັງເນາະ ແຊບ ນົວຄັກ. ຫາງຫຍັງ? ຫາງພະຍານາກ ຫາງພະຍານາກ. ບໍລິເວນຮອບສາລາ ດຽວມາເບິ່ງມາຊົມທາງນີ້ເນາະ. ມາແອບຖ່າຍ <laughs> ມາແอบຖ່າຍຈານກິດເນາະ ແມ່ໃຫຍ່ຄອມ ມາແອບຖ່າຍແມ່ໃຫຍ່ຄອມ ເພິ່ນບໍ່ຮູ້ດອກພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ທັນໄດ້ທັກທາຍເພິ່ນເນາະ ແມ່ໃຫຍ່ຄອມ. ໃຫ້ເຮົາເບິ່ງມາຊົມເນາະ. ອັນນີ້ທາງຄົວ ທາງຄົວເພິ່ນກໍມີ ຈັກເພິ່ນເຮັດຫຍັງແດ່. ແລ້ວແລ້ວວ່າຊັ້ນ ໄປ. ນີ້ກໍຫໍກອງເພິ່ນອີກດ້ານໜຶ່ງ. ທາງມັນ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ກໍຍັງບໍ່ມີຫຍັງມາກມາຍດອກພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວໄປເບິ່ງບໍລິເວນຮອບນອກໄປ. ຂາຍຫຍັງເນາະ? ຂາຍຂອງຫຍັງເນາະ?
นะ งานสมโภชพระ แต่ว่ามีเสื้อผ้าชุดกันนงกันหนาวมาขายพร้อม ของเด็กเล่นพร้อมเนาะพี่น้อง เพียบ อ๋อ โตผู้ พากันเฮ็ดหยังเนาะทางในเนี่ยเนาะ
ยังมีหมากข่างอีก
งาม ทางนอกเพิ่นมีของเล่นพร้อม ของเล่นเด็กๆ แล้วก็มีเสื้อผ้างามๆ โอ้ อยากได้ดิ
มีอยู่ไส
ไม่มีงบนะครับ งบไม่มี เห็นเสื้อผ้างามแล้วอยากได้ แต่บ่มีงบเนาะพี่น้องเนาะ
สติ๊กเกอร์อยู่ในน่ะ
สติ๊กเกอร์หยังลูก
สติ๊กเกอร์อันน่ะ ฟุตบอล ฟุตบอลอยู่นั่นน่ะ
เนาะ กับพาเบิ่งพาชมไว้เพียงส่ำนี้เนาะ เพราะว่ายังบ่มีหยังมากมาย งานสมโภชพระเพิ่นก็ธรรมดาแหละพี่น้อง ยังบ่มีหยังพิเศษ เพราะว่าเป็นงานสมโภชพุทธาภิเษก ที่ฉลองศาลาใหม่เนาะ เนาะ ทางท่านก็ฝากกดไลค์ติดตาม ฝากเบิ่งฝากชมนำนี่เด้อ มีหยังก็ขออนุญาตบาดคำ สิ่งใดเว้าผิดพลั้งพลาดไปก็ขออนุญาตนำหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้แหน่ ช่องสาวแพง ฝากช่องสาวแพงให้เด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี สบายดีอีหล่า สบายดีน้องบอส <laughs> บายบาย